สวัสดีค่ะวันนี้คุณหมีมีเมนูกระชายห่อทองนะคะ ชื่อแปลกๆนะคะ แต่มาเป็นของทานเล่นสำหรับเด็กๆนะคะ เด็กที่ไม่ชอบทานกระชายตามมาดูเลยค่ะ เราจะมีตัวกระชายล้างทำความสะอาดนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ คุณแม่บ้านมาดูส่วนประกอบของตัวแป้งที่จะมาห่อหุ้มกระชายนะคะ เราจะใช้ตัวข้าวโพดสุกค่ะ ไปต้มสุกหนึ่งฝักนะคะ แล้วก็ตัวแป้งสาลีหนึ่งถ้วยตวงค่ะรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ไข่ไก่ ไข่ไก่นี่เราจะใส่หนึ่งฟองนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ แล้วเราจะมานวดแป้งข้าวโพดเลยค่ะ แล้วก็เอาตัวกระชายไปห่อหุ้มอยู่ด้านใน ตั้งหม้อใส่น้ำมันเลยนะคะ เราจะใช้หม้อทรงสูงหน่อยนะคะ จะได้ไม่เปลืองน้ำมัน แล้วคุณแม่บ้านก็ปั้นตัวกระชายนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆหย่อนนะคะ ตัวกระชายก็จะอยู่แกนด้านในนะคะ แล้วก็ตัวข้าวโพดก็จะตัวข้าวโพดก็จะหุ้มอยู่ทางด้านนอกนะคะ แล้วก็ทยอยทยอยทอดด้วยน้ำมันกลางนะคะ ทอดจนเขาเหลืองใสนะคะ จะทานเปล่าๆเล่นๆก็ได้ค่ะ มีความเผ็ดของกระชายเล็กน้อย ด้านนอกก็จะหวานตัวข้าวโพดนะคะ เมนูนี้ทำทานง่ายๆนะคะ เป็นกระชายห่อทองคำค่ะ ตัวทองคำแล้วก็คือเม็ดข้าวโพดนั่นเองล่ะค่ะ ถ้าเกิดจะทานให้อร่อยก็จิ้มน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ จะทำเองหรือจะซื้อก็ได้ค่ะ คลิปนี้ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม